สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ កូនចៅក្មេងក្មាងគ្រប់ៗគ្នា នេះក៏ខ្ញុំបាទមកដើរលេងទឹកទន្លេបន្តិច បើរត់មកយ៉ាងឆ្ងាយ មកស្លាលហេវលើ មានស្ទាក់តិចផង អេមើល ដើររើសថ្មតិច នេះបានស្លាស់ ចេះមានមើលបក់ស្ទួយទៀត អូ មើលកណាលវាលខាងលើ เรือประมงគេនៅមួយជុតទៅមែន ឆ្ងាយហើយ តិចតិចត្រង់តិច ទៅគេនៅមួយជុតហ៎ วันนี้กระผมวันหยุดงาน ผมอยากจะพักผ่อนสมองมั่ง เลยพากันมาเดินเราะច្រាំង ไปเที่ยวทะเลกันไหม มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ผักบุ้งทะเลนะครับ กินไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อน แต่สรรพคุณคือ ถ้าพวกท่านหรือพวกคุณพวกพี่พวกน้อง ถ้ามาเล่นน้ำทะเลแล้วโดนแมงกะพรุนตอดนะครับ เอายางของผักบุ้งทะเลเนี่ยแหละ ทานะครับ ก็เราขยี้เอาได้ครับ มันแก้พิษ แก้พิษได้ ฟังไว้ให้ดีนะครับ ถ้าโดนแมงกะพรุน ถ้าคนเล่นน้ำทะเลโดนแมงกะพรุน ก็ใช้ผักบุ้งนี่แหละ ใช้ผักบุ้งนี่แหละเป็นยารักษา ผักบุ้งทะเลมันจะคล้ายๆ กับบ้านเรานิดหน่อยนะครับ แต่กินไม่ได้นะครับ เอาไว้กันโดนแมงกะพรุนตอดนะครับ เพราะแมงกะพรุนมีพิษ เวลาโดนเรามันจะร้อน มีพิษไหม้ แล้วก็ใช้ยานี่แหละ ผักบุ้งเนี่ย ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ให้ดูนะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งทะเลเนี่ย จะอยู่ริมชายหาดเยอะแยะไปเลยเนี่ย นี่ก็ริมชายหาดริมถนนด้วยเนี่ย เนี่ยนะครับ เสียงคลื่นซัดสาด มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา ดูนะ คลื่นก็ คลื่นถ้าเฉลี่ยได้คลื่นสูงน่าจะประมาณเมตรกว่าๆ นะครับ น่าจะเกือบ 2 เมตร ความสูงของคลื่นที่มันถี่ลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปทางซ้ายมือนะครับ เนี่ยครับ การแต่งตัวสไตล์ผมนะครับ เยี่ยม แจ่มแจ๋ว เห็นคนตกปลาไหมครับ จะเดินไปดูหน่อย โอ้ น้ำกระเซ็น เนี่ย ต้นตาล ដើមត្នោត เสียงคลื่นซัดสาด มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่บางทีไม่มีเธอ เป็นนักร้องได้บ่เนาะ <laughs> สนอมเตอ โอ้โห แรงมาก แรงมาก เห็นผมมาหรือเปล่า ว่าจะไล่ผมหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดินต่อ เดี๋ยวเดินต่อ เดินต่อ อ๋อ ตกได้แล้วเนี่ย อ๋อ แล้วตกปลาเนี่ย น้ำคลื่นเนี่ย คลื่นอย่างเงี้ย แล้วตกปลายังตกกันได้เลย ไม่มีข้าวกินหรือเปล่าตอนนี้ ถ้าไม่มีข้าวกินนะ โอ้ย ก็ไม่มีชายหาดให้เดินเลย เดี๋ยวจะกลับไปเล่นชายหาดดีกว่ามั้ง กลับดีกว่า เดี๋ยวกลับไปเที่ยวเขากะโหลกดีกว่า ไปหากินข้าวก่อน เราตรวจสิบาย สิบาย ไปขึ้นเขากะโหลกนะ เดี๋ยวจะไปหาหม่ำข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว หม่ำข้าว หม่ำข้าว หิวข้าวแล้ว พันพรือ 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 <laughs> ไอ้ยะ สนามเตอ นะ ไม่ได้แต่เสียนั่นแหละ ส้มตำปิ้งนี่แหละ ก็จ่ายตังค์เอง
ส้มตำ 30 บาท
กลับไปหากินดีกว่า
ไปไหนครับ
โอ้ย
ไปกับทราย
คนอีสานก็กินข้าวเหนียวก็ได้ ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรอ่ะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปหาหย่ำก่อน ไปหาหย่ำข้าวก่อน จะไปหาหม่ำข้าวก่อน หาหม่ำข้าวอร่อยๆ ก่อนจะปิดเครื่อง ก่อนจะปิดเครื่องโทรศัพท์ เอ้ย ก่อนจะปิดการถ่ายวิดีโอ ผมก็จะมาถ่ายตรงนี้ก่อน เนี่ย มาถ่ายตรงนี้ ผีแปลว่าอะไร เรือน้อยๆ หิวข้าว หิวข้าว กูหิวข้าว กูหิวข้าว แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมาเว้ากันใหม่เนาะ สำบายดีนะหมู่เฮา โชคดีมีสุขเด้อหมู่เฮา จุงกะ